สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแอดยีนเช่นเก่าเช่นเดิมนะจ๊ะ กับแนวทางนะคะ แนวทางลาวสตาร์ลาวทีวีนะคะ ลาวสตาร์กับลาวทีวีนะคะ ก็เมื่อวานเมื่อวานว่าจะ ให้รวมกับสามัคคี แต่เมื่อวานสามัคคีไม่มีนะคะ มีแต่ลาวพัฒนานะคะ ลาวพัฒนาเมื่อวานก็เข้าอยู่นะคะ เข้าสูตรวัดใจเนาะ เม็ดเดียวแอดยีนเลือกตัวผิดจ้ะพี่น้องจ๋าถ้ารูดสี่โอเคเลย แต่สูตรวัดใจสองตัวเด่นนะคะ เข้าสี่ห้าเต็มๆเนาะ เข้าสี่ห้าเต็มๆนะจ๊ะเมื่อวาน ลาวพัฒนานะคะ เมื่อวานไม่มีสามัคคีนะคะเมื่อวาน แต่วันนี้ก็จะให้รวมนะคะ วันนี้จะให้รวมนะคะ อันนี้ อันนี้คือลาวพัฒนาของเมื่อวานเนาะ สูตร สูตรนี้ลงให้ก่อนหลายวันแล้วเนาะ ลง สูตรวัดใจนะคะ เมื่อวานเนาะ ลาวพัฒนานะคะ มาสี่ห้าล่างนะคะ แต่สำหรับเม็ดเดียวเลือกตัวไปผิดจ้ะพี่น้องจ๋า เลือกตัวผิดเลยอดเลย แต่สูตรนี้โอเคนะคะ สูตรเจาะก็โอเคอยู่นะคะ สี่ห้าเนาะ ก็ยังไงก็ชมต่อนะคะ ชมต่อนะคะกับลาวทีวีนะคะลาวทีวี ลาวทีวีนะคะลาวทีวีเมื่อวานเนาะ เมื่อวานให้ตัวเด่นตัวไหน สองกับสี่เนาะ แนวทางมาตัวไหนคะ มาศูนย์สี่ เข้าอยู่เนาะ สี่ศูนย์นะคะ ทุกอย่างก็ต้องไปกลับนะจ๊ะ ศูนย์สี่บนนะจ๊ะ สำหรับสองตัวล่าง เจ็ดเจ็ด อดจ้ะพี่น้องจ๋าอด ก็ต้องขอโทษขออภัยนะจ๊ะ ได้คู่เดียวก็โอเคนะคะ ดีกว่าไม่มาเลยสักคู่เนาะ บางวันตัวเด่นไม่มาเลยสักคู่นะคะ สำหรับ ลาวทีวีเนาะ เดี๋ยววันวันวันที่หนึ่งวันนี้นะคะ จะ รวมสามัคคีให้เลยเนาะ ให้สูตรเดียวกันนะคะลาวทีวีกับสามัคคีแล้วก็สตาร์กับ วี ไอ พี เหมือนเดิมนะคะ หรือว่าใครจะไปต่อลาวสตาร์ วี ไอ พี ก็ได้เนาะ สำหรับลาวสตาร์นะคะ ก็มาด้วยกันอยู่นะคะ แต่ยีนไม่ได้ลง ไม่ได้ลงรวมยอดให้เนาะ ให้ถึงแค่ วี ไอ พี หรือว่าใครจะไปลุ้นต่อก็อันนั้นก็แล้วแต่นะจ๊ะ สำหรับลาวสตาร์เมื่อวานนะคะ ให้เด่นหนึ่งกับเก้านะคะ แนวทางมาตัวไหนคะลาวสตาร์ มาสามสามนะคะโอ้มีแต่เลขเบิ้ลเลยวันนี้เจ็ดเจ็ดสามสามหนึ่งสี่นะคะมาหนึ่งสี่ตรงๆเนาะเมื่อวานหนึ่งสี่ล่างก็โอเคนะคะ แค่นี้ก็ไม่ต้องตามแล้วนะจ๊ะ แค่นี้ก็ไม่ต้องตามไปจนดึกจนดื่นนะคะก็ บางทีตามไปไม่เจอนะจ๊ะบางทีอาจจะตามไปไม่เจอก็ได้แค่นี้ก็พอก็จอดเนาะถ้ายังไม่เจอก็ค่อยตามก็ได้นะจ๊ะสำหรับแนวทางเนาะ ก็มาต่อ วี ไอ พี นะคะ วี ไอ พี เมื่อวานมา ตัวเด่นตัวรูดเก้านะคะ วิ่งรูดที่เก้านะคะเก้าแปดเนาะ หนึ่งไม่มีนะคะ มาแต่เก้าตัวเดียวนะจ๊ะ ก็ถ้ารูดก็ เก้าแปดเต็มๆจ้ะพี่น้องจ้ะสำหรับ วี ไอ พี เนาะ เจาะก็อาจจะเจาะไม่ได้ทุกคู่นะคะถ้าวิ่งรูดนี่โอเคเลยวิ่งก็ได้เนาะวิ่งได้รูดก็ได้นะคะแล้วแต่ท่านไหนจะชื่นชอบนะคะ ก็วันนี้ก็ถือว่าโอเคนะคะสำหรับลาวทีวีกับสตาร์แล้วก็ วี ไอ พี เนาะ วี ไอ พี ก็มาตัววิ่งรูดนะจ๊ะอาจจะเจาะไม่ถึงเนาะดูเก้าแปด ยีนเจาะ เก้าหก พอเราไม่ได้รูดก็จะได้อยู่ประมาณนี้เนาะเจาะให้แค่ห้าคู่นะคะ ก็ทีวีมาก็โอเคแล้วเนาะสตาร์มานี่ก็โอเคแล้วพี่น้องตามลุ้นต่อวันที่หนึ่งนะจ๊ะวันนี้ก็มีรัฐบาลไทยด้วยเนาะ วันที่หนึ่งจ้าเดือนหกแล้วนะคะปีหกสี่นะคะวันนี้ก็เป็นวันแรกของเดือนนะคะก็ขอให้เฮงๆปังๆกันทุกคนนะคะ กับแนวทางนะคะ ลาวทีวีนะจ๊ะ ลาวทีวีนะคะสองตัวบนล่างนะจ๊ะ สำหรับสองตัวเด่นนะคะวัดใจไปเลยนะคะสำหรับสองตัวเด่นนะคะลาวทีวีนะคะ ขอบวกสามัคคีด้วยจ้าวันนี้ ก็ถ้าทีวีมาก็ไม่ต้องตามก็ได้นะจ๊ะสามัคคีเนาะ บางทีตามไปก็อาจจะไม่เจอ ก็ตัวเด่นวันนี้นะคะจะให้ สี่กับ หนึ่งนะจ๊ะ วิ่งได้รูดได้นะคะชอบสี่ก็ตามสี่ได้จ้ะชอบหนึ่งก็ตามหนึ่งได้นะคะ สำหรับเด่นสี่นะคะเด่นสี่ก็จะมี สี่สองนะคะ ก็สี่สาม สี่ห้า สี่เจ็ดนะคะแล้วก็สี่แปดนะคะ สำหรับเด่นหนึ่งนะคะเด่นหนึ่งก็จะมี หนึ่งศูนย์ หนึ่งสองนะคะ แล้วก็หนึ่ง ห้า หนึ่งหกนะคะ แล้วก็หนึ่งเก้าจ้ะ เดี๋ยวยินจะเน้นตัวเน้นให้นะคะก็เจาะให้เน้นๆทุกคู่เนาะ อันนี้ก็สำหรับลาวสตาร์กับลาว วี ไอ พี นะคะก็แล้วแต่ท่านไหนจะชื่นชอบนะคะ สองตัวบนล่างเช่นเดียวกันนะจ๊ะ ลาวสตาร์นะจ๊ะ บวก วี ไอ พี จ้ะ ตัวเด่นก็มาด้วยกันเนาะถ้าใครวิ่งรูดได้เลยนะเมื่อวานเนี่ย ก็สตาร์มาแล้วก็ไม่ต้องตามก็ได้นะจ๊ะ ตามไปบางทีก็อาจจะไม่เจอเนาะ อันนี้ให้เด่นศูนย์นะคะ ศูนย์กับสี่นะคะ ศูนย์กับสี่นะคะสำหรับเด่นศูนย์นะคะเด่นศูนย์ก็จะมี ศูนย์หนึ่งนะคะ ศูนย์ สาม แล้วก็ศูนย์ ห้านะคะแล้วก็ศูนย์ ศูนย์หกนะคะศูนย์แปดจ้าหากมีเสียงรบกวนก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ก็สำหรับเด่นสี่นะคะ เด่นสี่ก็จะมีสี่หนึ่ง สี่สอง สี่สามนะคะ ก็สี่เจ็ด ก็สี่เก้านะคะ ตัวเด่นตัวเดียวกันเนาะกับ ลาวทีวีนะคะ ก็ต่างกันนิดนึงเนาะ ตัวเด่นก็อาจจะเหมือนกันเนาะสี่ห้า สี่ห้ายินให้ตัวนี้เด้อกับ ลงให้อยู่นี่ก็เลยก็ได้เนาะ เดี๋ยวลืมเนาะ ก็สำหรับเรา เอาลาวทีวีก่อนนะคะ ลาวทีวีนะคะสี่หนึ่ง สี่หนึ่งยีนให้ คู่นี้เลยนะคะสี่หนึ่งนะคะ ก็สี่สอง ก็หนึ่งเก้านะคะ ก็หนึ่งสอง สี่ห้า ก็ หนึ่งหก ก็ท่านไหนชื่นชอบก็แคปไว้จดไว้นะคะ คลิปนี้ก็เป็นเพียงสูตรคำนวณตัวเลขเท่านั้นนะคะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะชมเพื่อความบันเทิงจ้า ก็สำหรับท่านไหนไม่ชื่นชอบก็กดเลื่อนผ่านได้เลยนะคะต่อไปก็จะเป็นลาวสตาร์นะคะนี้ทีวีกับสามัคคีนะจ๊ะ สตาร์กับ วี ไอ พี นะจ๊ะ หรือว่าใครจะไปลุ้นต่อสตาร์ วี ไอ พี ก็ได้อันนี้สตาร์ธรรมดาแล้วก็สตาร์ วี ไอ พี นะคะอันนี้ ก็สำหรับ สี่ศูนย์ศูนย์สี่ ยีนให้ตัวนี้นะคะก็สี่สอง สี่ห้านะคะ สี่เก้า ก็ศูนย์หนึ่ง ศูนย์แปดนะคะ ก็ศูนย์ห้า สี่สาม แคปไว้จดไว้นะจ๊ะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับท่านไหนไม่ชื่นชอบก็กดเลื่อนผ่านได้เลยนะคะสำหรับเพื่อนใหม่ เอฟ ซี ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปต่อๆไปนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีจ้าสวัสดีค่ะ